สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรียกว่าโอ้โหครูโจ้จะมาแชร์เทคนิคสำหรับใครที่กำลังเปิดเพจนะคะ ที่เป็นมือใหม่แล้วอย่างว่านะคะ มือใหม่ทั้งทีเวลาเปิดเพจก็นึกไม่ออกนะคะว่าจะทำเพจแบบไหน จะโพสต์แบบไหน วันนี้ล่ะค่ะครูโจ้จะมาแชร์นะคะ แชร์กับ 5 เคล็ดลับที่เรียกว่าเป็น 5 เคล็ดลับที่คุณสามารถที่จะทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น basic ที่คุณจะต้องรู้นะคะ แต่ basic นี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวครูโจ้จะมีเคล็ดลับกับทิ้งท้ายตอนไลฟ์สดนะคะ ตอนท้ายๆเนี่ยแหละค่ะครูโจ้จะมีแชร์เทคนิคอะไรบางอย่างให้ดูนะคะ ว่าคนที่เปิดเพจแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะสร้างเพจให้โตไวเนี่ย คุณจะต้อง ลองทำวิธีนี้นะคะ คุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่จะสามารถทำให้เพจของคุณเป็นที่รู้จักได้ไวนะคะ แหมทำเพจทั้งทีก็ต้องให้มีคนรู้จัก แต่การที่จะรู้จักคุณก็จะต้องลองทำหน้าเพจให้ดูดีดูเพจครูโจ้นะคะ
อย่าลืมมาด้วย
เรียกว่าเพจครูโจ้ก็จะเป็นเพจที่คุณสามารถที่จะเข้าใจง่ายนะคะ เข้าใจง่ายไม่พอคุณจะได้เทคนิคการทำโพสต์ นี่ก็คืออีกหนึ่ง ไฮไลท์ที่ทำไมเวลาคุณเปิดเพจแล้วเนี่ย ผู้ติดตาม ทำไมกว่าจะ มีคนเข้ามาติดตามเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยไม่ค่อยกระเตื้องนะคะครูโจ้ก็ไม่ใช่ว่าอุ๊ยเป็นผู้ติดตามที่แบบว่าอู้เป็นแสนเป็นล้านหรือเป็นหมื่นหรือเป็นพันหน้าเพจครูโจ้เนี่ยตอนนี้แค่300กว่าคน แต่ใน300กว่าคนเนี่ยเชื่อได้เลยว่า ถ้า เวลาที่คุณเป็นคนหนึ่งที่เสมือนกับที่ครูโจ้เปิดเพจครูโจ้สอนตัดคลิปให้ดูอินเตอร์เนี่ยครูโจ้เปิดเพจมาตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2564 เนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าตอนที่เราเปิดเพจแรกๆเนี่ยเราก็รู้แนวทางของเราแล้วเนี่ยค่ะว่าเวลาที่เราเปิดเพจเราจะต้องสร้างแคปชั่นสร้างคอนเทนต์อะไรให้หน้าเพจมีจุดดึงดูดนะคะ เรียกว่าถ้าคุณรู้กับ ปัจจัยหลักที่คุณเปิดเพจเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เพจคุณได้โตไว เรียกว่าตอนนี้นะคะ เปิดเพจไม่ต้องกักนะคะ เราไม่ต้องกักความรู้ เราจะต้องพิสูจน์ให้คนเขาได้เห็นว่าเพจของเราเนี่ยมาทำอะไรนะคะครูโจจะมาให้คุณนะลองหยุดนิ้วของคุณแล้วลองเกลี่ยไปที่หน้าเพจของคุณดูซิว่าเฮ้ยหน้าเพจของเราเนี่ยมันได้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไข wording อะไรบางอย่างหรือเปล่า ให้คนเขารู้สึกว่าเพจของคุณน่ะมันดูเป็นตัวของตัวเอง นะเพราะ Facebook อ่ะเขาชอบความเป็นตัวของตัวเองของคนที่เปิดเพจเนี่ยแหละค่ะว่าคุณมีความเป็น original ในตัวของคุณแบบไหนแล้ว Facebook เขาก็จะเริ่มส่องพฤติกรรมของคุณเพื่อที่จะนำพาเพจของคุณเนี่ยแหละค่ะให้ไปทำความรู้จักกับคนที่คล้ายๆกันเปิดเพจหน้าร้านของคุณน่ะให้มันดูสวย นี่ก็คือสิ่งที่ครูโจ้กำลังจะบอกนะคะว่า ถ้าคุณกำลังจะเปิดเพจชื่อเพจสำคัญมากๆคุณต้องรู้ว่าการที่เราจะเปิดเพจเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังจะมาขายอะไรหรือว่ากำลังจะมาบอกอะไรถ้า คนที่เข้ามา Facebook อ่ะครูโจ้คิดว่า70%อ่ะหรือ80%อ่ะ ขายของแน่นอนนะคะแต่คุณจะขายของแนวไหนอันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่การที่เข้ามาใน Facebook แน่นอนทุกคนต้องเข้ามาในการที่จะค้นคว้าหาลูกค้าหากลุ่มคนที่เราอยากจะขายสินค้าหรือขายบริการให้กับเขา เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดเพจเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ใช่เปิดเพจเป็นชื่อเรานะคะ นะไม่ได้แบบเปิดเพจเป็นชื่อเราเพราะว่าการที่เราจะให้คนรู้จักบน Facebook อ่ะแน่นอนเวลาที่คนเขาจะ search หาสินค้าเขาจะต้องเข้าไป search ใน ค้นหาใน Facebook ใช่ไหมคะว่าอยากจะซื้อเครื่องมือช่างสมมุติครูโจ้อยากจะซื้อเครื่องมือช่างครูโจ้ก็ต้องไปซื้อว่า search คำว่าเครื่องมือช่าง หรือว่าเครื่องมือเกี่ยวกับ การเจาะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเกี่ยวกับงานช่างอะค่ะ เวลาที่ search เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งจำเป็นที่ เวลาที่เรา search ทำไมเราถึงเห็นเพจนั้นเพราะว่าในเพจนี้แหละค่ะมันจะมีชื่อ ที่มันเป็นคำค้นหาให้คนเขาสามารถที่จะค้นหาชื่อได้ อันนี้เรียกว่ามันจะตรงกลุ่ม ในการที่จะทำให้หน้าเพจของเราเนี่ย ไปเจอกับผู้ซื้อนะหรือเจอกับลูกค้าในอนาคตที่เขากำลังเสาะหาอยู่แต่อาจจะยังไม่ตัดสินใจเขาแค่อยากจะลอง search หาหลายๆเจ้าอยู่นะอันนี้แหละค่ะเรียกว่าชื่อเพจต้องตั้งให้ตรงกับสินค้าที่คุณขายนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องตั้งชื่อยังไงนะตั้งชื่อยังไงเกี่ยวกับสินค้าของเราบางคนอาจจะตั้งชื่อเป็นชื่อแบรนด์นะคะ ชื่อแบรนด์ถ้าชื่อแบรนด์ของคุณไม่ได้ยาวเกิน3พยางค์สมมุตินะคะครูโจ้ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าชื่อแบรนด์ของคุณไม่ได้ แบบชื่อยาวเป็น3พยางค์เนี่ยคุณอาจจะอยากจะใช้ชื่อแบรนด์บางคนก็ชอบใช่ไหมคะว่าอยากจะใช้ชื่อแบรนด์ของเราที่เราตั้งชื่อสมมุติเหมือนครูโจ้เงี้ยครูโจ้ก็จะตั้งชื่อครูโจ้ใช่ไหมคะแต่ครูโจ้ก็จะมีเขียนเกี่ยวกับอธิบายให้คนได้รู้ว่าครูโจ้มาทำอะไรนะถ้าเป็นครูโจ้ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะคำว่าครูอะรู้แล้วแหละว่าสอนแน่นอนนะแต่เขาสอนอะไรล่ะ อันเนี้ยบางคนก็นึกไม่ออกแต่ถ้าเราอยากจะให้คนน่ะนึกออกก็คือคุณจะต้องเขียนคำว่าครูโจ้สอนตัดคลิป แต่ก็มีแต่นะคะ แต่การสอนตัดคลิป สอนตัดคลิปอะไรล่ะ นะบางคนอาจจะสอนตัดคลิป Premiere Pro สอนตัดคลิป KineMaster สอนตัดคลิปโปรแกรมอื่นอะไรอย่างเงี้ย ครูโจ้ก็เลยมีต่อภาคขยายว่าให้ดูอินเตอร์มันกลายเป็นทำให้การขยายความของชื่อเพจของเราเนี่ยมันทำให้ รู้สึกว่า สามารถที่จะคัดกลุ่มลูกค้าได้ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งชื่อเพจยาวๆนะคะไม่ได้ตั้งชื่อเพจยาวๆบางคนอาจจะตั้งชื่อเพจแค่ 3-5 พยางค์ หรือ 3 ไปจนถึง 7 พยางค์อย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่บางคนก็จะ ที่เขาแนะนำก็จะประมาณ 3-5 พยางค์นะคะในการที่จะตั้งชื่อเพจให้คนเขาจดจำได้ง่ายง่ายนะคะแต่บางครั้งการตั้งชื่อเพจ ถ้าเราตั้งชื่อเพจ อันนี้ก็คือข้อแรกที่ครูโจ้กำลังจะบอกว่าเคล็ดลับแรกคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องชื่อเพจให้คนเขาค้นหาได้นะแล้วไอ้ตรงที่จะให้ค้นหาเข้าไปอีกเนี่ยแหละค่ะก็คือ